ผ่านทุกด่านผ่านทุกส่วย ท่านผู้การบอกว่าไม่มีส่วยไม่มี แล้วไม่มีเพื่อนี่ดูเต็มแมป Dragon Ball Kakarot Final Fantasy Life is Strange คือเยอะจริงมันเยอะมากท่านผู้ชม Final Fantasy Remake ก็มี Stray Ghost of Tsushima อะไรเงี้ยโอ้โห God of War นี่ Last of Guardian Days Gone Bloodborne Until Dawn แม่โป๊ไปโตยังมีเลยลูกผมชอบเนี่ยอันนี้ ก็กราบสวัสดีมิตรรักทางด่วนทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วหลวงไขทุกวันนี้หลวงไขจะพาท่านผู้ชมนี้มาผ่านค่าผ่านทางแบบ Easy Pass ใน PlayStation ห้า แล้ว ซึ่งหลวงไขรับประกันเลยนะฮะใครที่คิดว่าเล่นเกมบนเครื่อง PlayStation ห้า แล้วมันจะแพงอะไรอย่างเงี้ยต้องคิดไหม เพราะเรามีสติกเกอร์ส่วยพิเศษสำหรับการผ่านทางด่วนนั่นเองนะฮะอ่ะซึ่งระบบนี้มันก็เหมือนกับ Xbox Game Pass หรือว่าเป็น Pass ของค่าย อี เอ อะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมทำให้เราสามารถได้เล่นเกมแบบเหมาเหมาในราคาที่โคตรคุ้มค่าเลยทีเดียว ซึ่งเอาจริงตอนนี้เนี่ยผมมีค่าใช้จ่ายในการเล่นเกมถูกกว่าตอนเล่นเกมบน พี ซี หรือ Steam เฉยเลย แต่มันก็ไม่เสมอไปแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าก่อนหน้านี้คุณเล่นเกมประเภทอะไรได้จ่ายอยู่มากแค่ไหนเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เดิมที่ต้องยอมรับไว้ก่อนนะท่านผู้ชมการมาใช้ทางด่วน PlayStation ห้า นั้นนั้นมักจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่าทางอื่นเพราะว่าเกมในเครื่อง PlayStation เนี่ยราคาจะแพงกว่าใน พี ซี แล้วก็ Xbox Game Pass อะไรพวกนี้แล้วแต่เมื่อก่อนนะเวลาเราสมัครทางด่วนพิเศษเนี่ยแบบผ่านด่าน Easy Pass แบบแบบจ่ายส่วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันได้แค่ได้แค่อะไรอ่ะก็ได้แค่เล่นเกม multiplayer กับเพื่อนๆแล้วก็มีเกมแจกรายเดือนซึ่งจริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็เกมที่มันไม่ค่อยดังเท่าไหร่ <laughs> พูดง่ายๆเรียกว่าเกมกากกันนี่ก็คือส่วยแบบเก่าแต่ปัจจุบันเนี่ย PlayStation ทำออกมาดีมากนะผมมาแบบจับอีกทีนึงโห นี่มันคุ้มขนาดนี้เลยเชียวหรืออ่ะมาดูแพ็กเกจส่วยนะฮะว่ามีสติกเกอร์แบบไหนบ้างแบบแรกก็คือแบบ Deluxe นะครับผมแบบ Deluxe เนี่ยก็จะแบบพิเศษหน่อยนะฮะจะมีเพิ่มขึ้นมาเหมือนได้ทดลองเล่นเกมใหม่ๆในเวลาจำกัดชั่วโมงอะไรแบบนี้นะแล้วก็ได้เล่นเกมคลาสสิกเก่าๆนะครับเพิ่มขึ้นมาแต่ในส่วนของ Extra นี่จริงๆก็เยอะแล้วนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวดูราคานะฮะตัว Extra นี่อยู่ที่ สาม ร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือน และส่วน Deluxe เนี่ยก็คือมันจะบวกมาอีก มันไม่ใช่ สี่สิบ บาทแล้วท่านผู้ชมคือผมจ่ายไปแล้ว แล้วมันบอกว่าถ้าเราจะเพิ่มเพิ่มอีก สี่สิบ บาทนะครับ ถ้าแบบ Deluxe ก็ สามร้อยเจ็ดสิบ แต่จริงท่านผู้ชมมันยังมีพิเศษเยอะกว่านี้นะฮะ สมมุติเราสมัครรายปีนี่อย่างของ Extra เนี่ยมันจะเหลือแค่ หนึ่งร้อยหกสิบหก บาทเท่านั้นเอง ต่อเดือน ถูกแค่ไหนคิดดู ทุกน้ำหนักเท่าไหร่ก็ไปได้แมทไปทั่วประเทศอ่ะเดี๋ยวมาดูท่านผู้ชม หลวงไข่นี่โอ้แบบอยากจะเอามาป้ายยามากเลยนี่สติกเกอร์เนี้ยคือเนี่ยครับไอที่เพิ่มมาในใน Deluxe นะครับ ก็คือหรูหราเป็นพิเศษอ่ะจะมีเกม Trial ก็คือลองเกมใหม่นะครับ แล้วก็มี Classic Catalog นะครับ ซึ่ง Classic Catalog มันไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดู มันจะมีเกมเก่าๆ อะไรอย่างนี้ Harvest Moon นี่ มีดูนะ มี BioShock Crisis Remaster BioShock คือเกมมันค่อนข้างจะกลางๆไปเก่าๆแล้วนะ เออ แล้วก็ไม่มีเกมแบบโคตรโคตรเก่าตั้งแต่สมัยเพย์หนึ่งอะไรอย่างนี้ ยัง Syphon Filter นี่ไม่รู้เคยเล่นกันไหมท่านผู้ชม อ่ะ มี Tekken อ่า รุ่นแรกๆเนี่ย แล้วก็ อ่ะ ดูท่านผู้ชม นี่มีแค่นี้หมดแล้วผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ที่จะจ่าย สี่สิบ บาทเพิ่ม ถ้าเรายังเล่นไอ้แบบธรรมดาไม่หมดนะ เออ ผมก็เลยแนะนำว่าถ้าคนที่แบบว่าเพิ่งซื้อเครื่อง Play ห้า มาใหม่ๆ นี่ก็จ่ายส่วยแบบ PlayStation Plus ธรรมดาไปก่อน สำหรับเกม Trial นะ การลองเกมนะ เดี๋ยวพามาดู เดี๋ยวทีเด็ดเราไปทีหลังเลยนะ อันนี้เอาให้ดูก่อน ลองเกมเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีเกมใหม่ๆนะครับ God of War Ragnarok อะไรอย่างงี้ The Last of Us Part วัน อะไรประมาณนี้มันจะเป็นเกมใหม่ๆนะ ให้ลองแบบจำกัดชั่วโมงนะ ถือว่าตรงนี้ถ้าอยากใครที่ชอบลองเกมมันก็คุ้มเหมือนกันนะ แต่ว่าหลวงไข่ขอไปเล่นแบบธรรมดาให้ครบก่อน จริงๆที่มันเด็ดจริงๆ มันก็คือเกมแคตตาล็อกแบบธรรมดานะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นี่คือเดือนละ สามร้อยยี่สิบ นะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณจ่ายรายปีจะเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบหก แต่ผมยังไม่จ่ายรายปีผมขอลองก่อนว่าคุ้มไหม ซึ่งเท่าที่ผมดูแม่งเล่นเดือนหนึ่งเล่นสักเกมหนึ่งก็ถือว่าคุ้มแล้ว ถ้าเกินกว่านั้นก็แม่งคุ้มไปอีก แล้วเกมเยอะจริงๆท่านผู้ชมโดยเฉพาะเกมที่แบบลงในเครื่อง PlayStation โดยเฉพาะนี่โอ้โหท่านผู้ชมดูเอาเองนะ เวลาจ่ายส่วยสติ๊กเกอร์นี่แล้วมันแบบผ่านด่านอะไรได้มั่งเลยโอ้ Tomb Raider อย่างเงี้ย Dishonored Bus Simulator Tomb Raider Wolfenstein The New Order Evil Within Bass Master เกมตกปลาก็มี เอาจริงหลวงไข่ยังไม่เคยเล่นตั้งหลายเกม ถ้าไปซื้อเล่นใน Steam มันตายหลายบาทอ่ะอันนี้เหมาเหมาไปเลยผ่านทุกด่านผ่านทุกส่วย ท่านผู้การบอกว่าไม่มีส่วยไม่มีที่ไหนส่วยไม่เห็นไม่มี แล้วไม่มีเพื่อนี่ดูเต็มแมตช์มีตั้งหลายเกมบ้าไหม Street Fighter Uncharted นะครับผม Dragon Ball Kakarot Final Fantasy Life is Strange Guardians of Galaxy Adventure Borderlands โอ้โหแบบคือเยอะจริงมันเยอะมากท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูนะ เออ Tekken เจ็ด อ่า Dragon Ball Fighter นะฮะ Just Cause งี้ Far Cry อะไรอย่างงี้ โอ้มีแบบหลายภาคเลยท่านผู้ชม Mortal Shell Skyrim ก็เกมเก่าๆ เนี่ยท่านผู้ชมเราจะเล่นได้ทุกเกมเลยตราบใดที่เราจ่ายอยู่เดือนละ สามร้อยยี่สิบ หรือจ่ายรายปี หนึ่งร้อยหกสิบหก บาทต่อเดือนนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจว่าจะเล่นคุ้มทั้งปี หรือว่าเล่นหมดซะก่อนจะถึงปี ก็จ่ายรายเดือนดูไปก่อนนะครับ เพราะว่าบางช่วงบอกโอ้ผมไม่ได้เล่นเกมเลยทั้งเดือนก็โอเคก็ถ้าจ่ายรายปีไปมันอาจจะเสียเปล่าในเดือนนั้น คุณต้องมีเวลาเล่นระดับหนึ่ง Dragon Quest เห็นไหมหลายภาคเลยเนี่ย Naruto Dragon Ball Xenoverse Assassin's Creed Deliver to the Moon ผมไม่ได้ไม่เคยเล่นหลายเกมมาก Trials of Mana Ghost Recon Final Fantasy Remake ก็มี Stray นะฮะ เกมแมวแมว แม่โป๊ไปโตยังมีเลยโห สุดยอดจริง <laughs> ลูกผมชอบในอันนี้ Child of Light Ghost of Tsushima อะไรเงี้ยโห คือหลวงไข่ไม่ได้ซื้อนี่มันเล่นฟรีโหแค่เกมเหมือน Ghost เกมเดียวนี่หลวงไข่ก็คิดว่าคุ้มแล้วเห็นไหม Uncharted Lost Legacy Death Stranding Uncharted สี่ The Crew เกมตัดหญ้าก็มีนะดูนะแล้วเกมแข่งรถนะ Assetto Corsa ก็อะไรไม่รู้แบบมั่วแมทเห็นไหมท่านผู้ชม คือมันเยอะจริงๆอ่ะ นี่พร้อมที่จะป้ายยา Returnal นี่ Spider-Man Mortal Kombat สิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ย เกมขับรถชน Final สิบห้า God of War นี่ก็มีให้เล่น Last of Guardian อย่างเงี้ย Days Gone Bloodborne Until Dawn โอ้โห Shadow of Colossus อะไรอย่างงี้มีแบบ โอ้โห แบบ แล้วแต่จะเล่นเล่นทันไหมแล้ว Final สิบอะไรอย่างเงี้ย โอ้ผมนี่คือผมโหลดมาจนฮาร์ดดิสก์เต็มเนี่ย <laughs> เที่ยวโหลดหมดไม่ได้อยู่ ก็คือต้องเล่นเล่นลบลบเล่นเล่นลบลบก็คือเกมไหนอยากเล่นต่อก็เล่นท่านผู้ชมดูนะ ผมจะให้ดูหมดเลยนะ คืออาจจะไม่มีใครมาโชว์ให้ท่านผู้ชมดูว่ามันมีอะไรเยอะขนาดนี้ For Honor Harvest Moon Light of Hope Little Nightmare Batman Lego โอ้โห ตายตายตาย Payday ยังมีอีกหลายแนวนะที่หลวงไก่ไม่เคยได้ผ่านด่านนั้นมาก่อน อ่า ไปลองลองดู Terraria Division นี่ Final Fantasy ก็มีหลายภาคอะ เอ็กคอม Zombie เนี่ยประมาณนี้ท่านผู้ชม คือเยอะเยอะเยอะจริงๆท่านผู้ชมดูคือ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ค่อยได้เคยเล่นเกมแบบหลากหลายแนวเนี่ยหลวงไข่แนะนำเลย คุ้มนะครับ ลองสมัครเล่นไปสักสองสามเดือนก็ได้เราอาจจะเล่นหมดก่อนก็ได้ถ้าเรามีเวลามากพอแต่ถ้าเวลาไม่พอก็ลองเหมาเหมาราคาถูกอะไรก็ว่าไปนะฮะแต่ข้อเสียของมันนะครับก็คือมันจะไม่มีเกมใหม่ๆให้เราเล่นฟรีเลยโอ้มันได้แค่แบบลองเล่นตามจำนวนชั่วโมงคือเกมใหม่ๆก็ยังต้องซื้อแพงกว่าชาวบ้านเขานะครับแต่ว่า ถ้าอยากซื้อให้มันถูกหน่อยหลวงไข่ก็แนะนำซื้อแผ่นนะฮะท่านผู้ชมซื้อแผ่นแล้วก็ส่งต่อนะครับอะไรประมาณนี้แต่ว่าเราจะไม่มีแผ่นเก็บเป็นของตัวเองเลยแต่ปกติเวลาหลวงไข่ซื้อเกมที่แบบ โอ้อันนี้แม่งเกมใหม่อยากเล่นมากจริงหลวงไข่ก็ซื้อแผ่นมาเก็บตั้งไว้เลย ก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มมันก็ปีหนึ่งคงจะไม่กี่เกมหรอกมั้งที่มีก็เล่นกันไม่แมทแล้วนี่หลวงไก่ดูหลวงไก่โหลดโหลดมาลองเล่นดูคือแบบฮาร์ดดิสก์เต็มเนี่ย <laughs> และฮาร์ดดิสก์เต็มจนแบบต้องลบลบใส่ใส่นะครับแต่จริงๆเราเอาฮาร์ดดิสก์มาต่อเพิ่มได้นะสำหรับ PlayStation ห้า สมมติเราอยากได้พื้นที่ลงเกมเพิ่มก็เอาฮาร์ดดิสก์มาต่อได้เลยเอาเป็นว่าเฉพาะช่วงนี้นะหลวงไข่นี่ประหยัดค่าเงินซื้อเกมนี้ได้เยอะเลยทีเดียวบางทีไปดูใน Steam โอ้ลดราคาล่อตาล่อใจซื้อไปซื้อมาเดือนหนึ่งพันกว่าบาทสองพันอะไรเงี้ยที่เราซื้อกันมันก็คือเกมเก่าลดราคาเกมใหม่ๆมันก็ไม่ได้ลดเหมือนกันแต่ว่ามันก็ยังถูกกว่าเนี่ยแล้วแต่สะดวกนะนี่เอามาแนะนำกันท่านผู้ชมว่าเฮ้ยถ้าเราจะอยากผ่านด่านทุกด่านอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแบบโหขับผ่านฉลุยเลยเนี่ยเราต้องจ่ายส่วยแบบไหนนะฮะส่วยที่ไหนคุ้มนะฮะเพราะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้หวังว่าท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย และถ้าถูกใจลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการครับสวัสดีครับโย